Morning routine จะได้ไหมเนี่ยลูก เค้กหน้าตัวเองก่อนทีนึง วันนี้มาวันนี้ โตเตะไง โตเตะไง no no อุ๊ย no no อ่ะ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  เฉยๆแล้วเนี่ยคิกคิกคิก
อ่ะเตะขายังไงนะลูก
คุณครูบอกว่ายังไงคะ คิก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 
แต่เวลาไปเรียนเขาไม่ให้ใส่อันนี้นะ
เออเขาไม่ให้ใส่นะ
เขาไม่ให้ใส่ นี่เลยตรงแขนไม่ให้ เราไม่ไปลูกๆเราอยู่แต่ตรงบันได
อะไรชุดเหมือนกันซอยเหมือนกัน
ทำไมไม่คุยกัน
หมด เดี๋ยวไม่มีแบบ
มีโกไหม
ขอดักช็อกมาให้พี่ป๊อกหน่อยนะ
กว่าจะถ่ายกันเสร็จ หลอกหลานหลอกหลาน หลอกหลานเก่ง
เอามามี่ถ่ายถ่ายรูปมามี่
Sorry sorry <laughs> โอ้โห โอ้โห มีสาวถ่ายให้ด้วยจ้า ดินเนอร์นะคะ คุณประวัติศาสตร์นะคะ
ใช่แล้วส่วนข้างนี้ก็มีคู่เดท
นี่นะคะน้องเทลนะคะเจ้าของ
ไม่มีคู่เดท
เลี้ยงทุกคนค่ะ น้องเทลเลี้ยงทุกคน
A bit of acidity and sourness from the tomato. The Parma ham actually is slightly salty but more sweet, and it paired with the wine pretty good, because it's a mineral wine, the one that you are drinking.
เนื้อนะคะ ร้าน
แต่นี่คือปลาคือแบบเทพยาดาฟ้าดินมากค่ะ
อา chicken